โอ้มาบาเดียว ข้ามาบ้านตะกี้นะสูไปไหน
ก็ข้าก็ไปประชุมมากะ
ก็มาประชุมเนี่ย มาประชุมมันแต่งตัวอย่างนี้
โอ้ก็บะเดียวพวกก็ตึงแต่งก็รู้คนบัดแต่งก็มันบักงามมากะ
แต่งตัวมาหากิ๊กแกเนาะ
กิ๊กกิ๊กเก๊กเก๊กอย่างมีผัวเท่าเฝ้า ผัวเท่านี่กับไผ่มันไปกิ๊กไปเก๊กแค่นี้ฮะ
ข้าขอเจ้า คนเฮานะอยู่ด้วยกันมานะอู้กันชื่อชื่อ อู้กันตรงตรง จะเปลี่ยนผัวก็บอก จะเปลี่ยนเมียก็บอกคนอย่างข้านี่นะ ที่ข้ามาเอาสูนะ ข้ายอม ข้ายอมเพราะอย่างว่าข้าก็ฮักสูเนาะ ขนาดข้านะเมื่อข้าเป็นบ่าวนะ ข้านะสุมาเถอะ ข้าไอนะร่วมตัวข้าหก ข้าโต๊ดไล่ตัวข้าสี่ ข้าไปขี้ร่วมตัวข้าสาม นะ ข้ายังเอาสูเนี่ย แล้ววันเดียวเนี่ย สูมาแต่งตัวอย่างเงี้ยมาล่อหูล่อตาพ่อจาลูกจะเอาไผ่บอก
ก็ข้าแต่งบ่ได้ก็ข้าเอาสู่เคเออเอาคนอื่นอะเข้าสู่ปอว่าวข้าก็ยังอยู่ตัวอะห้างยังเครียดขี้ยาเนี่ยข้าก็ข้าจะเอาข้าก็เอามือแล้ว
เออนะข้าก็มาได้ว่าเนาะ ก็สูนุ นมอย่างกล้วยตากแดดอ่ะข้าก็ยังมาได้ว่าหัวนมอย่างตับหมากแห้งอ่ะ
โอ้หมูนี้ข้าอย่าไปเสริมจะไปแต่งคนเดียว
ไปแต่งไปแต่งกะ
โอ้คะแนนอยู่ด้วยกันนี่ข้าจะไปแต่ง
เออฮะขอนมมันเน่าสักคำเจ้ามาให้
อืมก็จะไปมาตาไปมาตา
สูสู มาเดี๋ยวนะ ถ้าอู้อย่างอี้นะ มันจะมาไข่ สู่ท้าสู่ภาสถาพรนะ
แล้วจะคือโอ้อย่างได้สูนั่นนะโอ้มาก่อนข้าอยู่บ้านจัดดีสูนั่นน่ะ
ฮะ ข้าสงสัยนะ
สงสัยอะไรอย่าง
แต่ว่า แต่ว่าสูมาไหน
แต่ว่าไปวัดไปฮับเบี้ย
อืม ก็ข้าก็ไปวัดข้าก็ยังมาหันสู
ก็สูงเมาไปวัดไปไหว้ทุกเจ้าลูกก็เปิ้นฮะขัดแจกเบี้ยทั้งลุ่มเพ่
เอา เอาอย่างนี้ ต่อไปนี้ ลูกพ่อใจมาจับมือ
แล้วสูงอย่าง
เมื่อสูอย่างอี้ข้าแบบพอใจ แต่งตัวหล่อหูหล่อตาป้อจ้าป้อใจ เนาะอ่าอู้ก็บอกมันก้าวมาหลังแต่ก่อนนี้จ้าจ๋าจ้าจ๋าประเดี๋ยวนี้มาตัวพระเจ้า
เขี้ยวเปาว่าวอย่ามาจ้าจ๋าจ้าจ๋าแถมอยู่ไผ่อย่ามาจ้าจ๋า
ก็มันได้ซื้ออู้กา
มันอู้มาเข้ากันแล้วมันอยู่
มาเข้าอะไรเข้ามาตั้งมันเบา
โอ้เข้าเมื่อก่อนประเดี๋ยวมันมาเข้าแล้วมันอู้มาม่วนแล้วมาอู้แล้ว
เอ้ยหาอู้อีหาจะหนีไปบวช
เออ ก็ไปไหนก็ไปเลยไปไปออกบ้านไป
มาบวชมา เดี๋ยวลาไปนุ่งขาวห่มขาวอ่ะ
มาสดายสักหน่อยอ่ะ
ไปบวชว่ะ
เขี้ยวเปาว่าวมาสวก
เอ้ย
ไปไปไป
เขี้ยวว่าวว่าวว่าวเขี้ยวว่าวเขี้ยวหาไม่ใช่เขี้ยวไผ่บ่า
เออ อืมไปเลยไปเลยไป
ไป เฮ้ย หาจะหนีไปบวชดีวะ
ไปเลยไปท่าชีวิตมาเลย
เอานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเออข้า ตัวแซมสู้ซ่า ก็บัดเดี๋ยวนี้ ก็ได้เบื่อจากโลกภายนอกแล้วจะมาขออาศัยอยู่โลกภายใน จะมาขอถือศีลภาวนาศีลห้าศีลแปดศีลสิบ ฮือมันบรรลุลุล่วงก็ขอให้มันถึงบรรลุ ประเดี๋ยวนี้ก็อย่างว่านะ อยู่ด้วยคนมนุษย์คนคือคน ถ้าบอกคนมาก็คือบอกคน ถ้าบอกคนมาก็บอกชั่ว เพราะฉะนั้นตัวข้าแซมสู้ซ่า จะขอมาปึ้งปะอาศัยปารมี ธรรมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้เนอะขอปกปักรักษาเถอะ ขอบคุณเนอะลุงจันได้มาเยี่ยมมาเยียนมาแอวกะลุงจันไปไหน้กะ
ครับ โอ
ลุงจันไปไหนกะ
ก็ไม่ ก็ไม่หาลุงแซม เนี่ยก้า
อ๋อ
เมียลุงแซมนะก้า
อ๋อ อันที่ผมสละเนาะ
เออที่ผมสละอย่าง
สละกิเลสตัณหาสละโลกภายนอก
ทุกอย่าง ทุกอย่างครับ
มันอย่างอีลุงจันผมจะอู้ฟังเนาะ
ครับครับครับ
คนเฮานี่นะ อ่าเมื่ออยู่ด้วยลูกด้วยเมียเมียก็บ่ใจลูกเฮาพ่อเฮาแม่เฮาอย่างสักอย่าง
ครับครับ
อยู่ด้วยกันไปเมื่อเข้าใจกันก็เข้าใจบ่เข้าใจเข้าใจคนคือคน
ครับแม่น
คำว่าคนนี่คือว่าคนคน
อืม
ถ้าบอกคนนี่มันบ่ทั่ว
อืมแม่นแม่นถูกต้องครับ
ว่า ทีนี้ผมสละโลกภายนอกมาอยู่ภายในเนอะคุณจ๋าเนอะ
ครับครับครับ
อ่าผมจะประเดี๋ยวนี้ผมจะเอาศีลห้าศีลสิบศีลแปดประจำที่ตัวนะ
ครับ ครับครับ
แล้วลุงจันลุง ลุงจันก็ จะไปละกันเนอะ
โอ้บลละใหญ่
มาแอวกัน
บิละใหญ่
ผมนี่จะขอยึดถือเอาเนี่ย
โอ้
เอาแผ่นศิลาเนี่ยมาเป็นใครไปอยู่เจ้าล่าบวชมาซิกนะ
ครับครับครับ
เออเจ้าล่ามาซิกนะ
ครับ
เนาะจะมาเอาจนเอาจนมันน้อยนะน้อยนะน้อยนะน้อยเข้าไปเหี่ยวนะเออ
ครับ อืมครับครับครับ
เอาจนได้หันนกอัศลิงนะ
ครับ
เนอะเนอะจริงเนอะขอบคุณเนอะ
ครับ
ข้าพเจ้าตามเอวกันเนอะ
มา
บัดนี้ก่อนไปไหนครับเนี่ย
มาอย่าลุงแซมนะกะ
โอ้ยินดีขอบคุณขอบคุณ
และที่บ้านที่จองหัวควายโลยเนี่ยไหน
โอ้ อันนั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติของโลกเนาะจ้างมัน
ปล่อยเขา
เออปล่อยเขาดูแลกันเองแล้วมายางวัวควายมันเป็นอย่างไร
ก็มันจะไปทางใดบ่ฮู้นะกะแล้วใครจะพ่อจะต้อย
ก็จ้างมันมาของนอกกาย มาของนอกกายจะมันมันถึงซอกกินหญ้ากินโกงคนเดียวมันเฮานี่กะต้องซ่อหาเรื่องพระธรรมมันก็
เออ
ก็
แม่น
ได้จะได้จะได้ที่เฮาเจ้าละเฮาจะบวชเนอะ
บวช
อ่าถ้าเรียนจบเสร็จแล้วเขาจะบวชเนอะนุ่งขาวขาวเขาจะบวชมาเอวกันเนอะ
เออ มากะเอาดูมันเมินเนอะตลอดเนอะแม่กะเจ้าเด็ก
นะ แน่นะโชคดีนะ เดี๋ยวโชคดีโชคดีโชคดี
เจ้าเด็ก
<coughs> โอ้อีกหน่อย
เจ้า
ไปได้มาลูก
กลับมาไหว้ป้อเนี่ยเจ้า
เออดีดีไหว้พระไหว้ไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้พระไหว้เจ้าแล้วลูกเอ้ย
มาเดี๋ยวเนี่ยให้มาถามป้อว่าป้อจะมาปิ๊กบ้านปิ๊กจองละกาอ่ะ
อ๋อหมายความว่าพ่อมานุ่งขาวห่มขาวนี่ จะมาถามพ่อว่าจึงเมื่อบ้านมาจองแล้วไอ้น้อง
เจ้า เจ้า
พ่อมันจิตตกแล้วลูก พ่อว่าจะบวชจนไปพ้นอ่ะจน เป็นครูบา จุลุงพ้นอ่ะไอ้นะลูกเอ้ยดูแลกันเนอะ
ประเดี๋ยวนี้น้องเป็นสาวเป็นนางอย่ามาตกบ้านตกจองเด้อใครจะมาดูแลน้อง
โอ้ คนเฮามันอยู่คนเดียวในโลกมาได้ลูกมันจึงมี เรื่องกู้อยู่ด้วยกันเนี่ยคนเฮาอยู่คนเดียวในโลกมันเป็นได้อย่างใดแต่พ่อนี่พ่อตัดใจแล้ว พ่อแล้วมาอยู่วัดอยู่วาแล้วพ่อจึงใจพ่อจึงมีวัดเพียอย่างที่พ่อไปอยู่บ้านพ่อจะนอนบัดรับลูก เอาเถอะเอาเถอะดูแลกันเถอะลูกให้คนเราเกิดมาเป็นมนุษย์ พ่อจึงบัดซิกพ่อจึง อ่าถ้าพ่อบวชแล้วพ่อจึงบัดซิกพ่อนุ่งขาวขาวอยู่เยอะพ่อตัดสินใจแล้ว
แต่แม่แม่จะไปไหนมาพูดด้วยเจ้าเอาผ้าเอาครัวใส่ถุงแล้วเจ้าไปเดี๋ยวนี้ใส่กระเป๋าละ
นะ ฮะ ไผ่
แม่เจ้า เอาผ้าเอาครัวใส่กระเป๋าแล้วเจ้าจะไปไหนมาพูดเจ้า
ประเดี๋ยวนี้
เจ้า
แม่มึงอ่ะ
เจ้า
มันอย่างหรอ
มันเอาผ้าเอาครัวใส่กระเป๋าแล้วเจ้า
มันไปไหน
มาฮู้เจ้าแม่จะไปไหนมาฮู้
มาเอาเก็บขวดใส่กระเป๋าอีก
เจ้า
แม่มึงบอกว่าเออจะไปไหนเออ
เจ้า
โอ้ โส โสมาบ้านเจ้าโส มาบ้านเจ้าโส ข้าจะเมื่ออยู่ข้าจะเอาศีลมาขืน
พ่อพ่อพ่อทางออกเพเจ้าทางกลับบ้านทางมีเพ
ข้าจะเอาศีลมาขืนข้าบอกเอาศีลเชื่อข้าจะมาต่อบนรถ
ทางนั้น
โอ้ โห